มันมันคือเนี่ย แบบว่า ออกลูกมาเป็นพวงเป็นพวง
ยายต้องโกยลงไปข้างล่างก่อนนิดนึง เออให้ยกก่อน แผนกสร้างภาพครับ น้องยิ้มหน่อย เฮ้ยใส่หน้างึกเลย อย่าสะบัดหน้าแรงสิลูก
หัวหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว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  รองก่อนรองก่อน เออยกขึ้นมาก่อน
จับให้มันตรงๆแล้วก็ลงไปใส่ลงไป
ยายรองดินก่อนให้ให้เสมอหน่อย น้องมันจะกบกบมิดเลยแล้วนะ น้องจะไปโดนต้นมันเยอะ เดี๋ยวมันช้ำ